ทุกคนนี่คือลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลก เดี๋ยวเราจะลองให้พี่เมย์พี่ซีแล้วพี่ตัดกินดูนะคะ ว่าจะเปรี้ยวจริงๆแล้วจะอาการจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
พี่เมย์นะคะ จะกินคนแรกเลยลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดพี่เมย์พร้อมหรือยัง
พอแล้วค่ะหนู
เอาเลยเอาเลย
อะไรจะไหลวะเนี่ย
นับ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 
พร้อมแล้ว อ้าวนับหนึ่งสองสามกินเลยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดทนได้เฉยอะคนน้ำตาจะปิดเปอร์
เฮ้ย ถ้าไม่ไหวก็คางมา
น้ำตาจะไหลแล้วน้ำตาจะไหลแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทนได้อะ
แต่ไม่มีใครลงแชมเปี้ยนของหนูได้
เก่งอะ ทุกคนหน้าแดงกันนะคะเราก็กินได้อะเก่งอะดูดิ
ทนได้ทุกคนทนได้ เออ
ต่อไปเป็นพี่ซีนนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามกินเลย
กินเลย
เฮ้ย
อือหือ
เป็นไง
โอ้โอ้ผมปกติเมื่อคืนเปรี้ยวโอ้อะ
พี่ซีดีตลกอะ
เออข้างมาข้างมาเลย
แอะ
ต่อไปตาเตตัสพร้อมหรือยัง
พร้อม
หนึ่งสองสามกินเลย
หนึ่งสองสามกินเลยอม
เฮ้ย
อะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน เปรี้ยวลงไปนอนเลยเหรอ
เปรี้ยวจริงเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวอ้วกแตกเลยอะ
เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โอ้เหมือนเหมือนมะนาวประมาณร้อยลูกอ่ะ
ว้าวร้อยลูกเลย โอ้ย
เฮ้ย ทุกคนก็มาลองหากินลูกอมเปรี้ยวที่สุดในโลกกันดูนะคะ แล้วถ้าทุกคนอยากทนเปรี้ยวหรือเปล่าบอกแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ก็ติดตามนะนะบ๊ายบาย